เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆราคาย่อมเยาท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับคันนี้เป็น Honda Civic ตาโตนะครับรถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับไม่ใช่รถประมูล เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ซีซีครับหล่อๆกันเลยไปขี่ใช้งานกันแดดกันฝนได้สบายครับ เครื่องแน่นๆช่วงล่างเยี่ยมเลยนะครับเลี้ยวซ้ายขวาไม่ดังไม่มีเสียงดังครับวิ่งทางไกลกันได้สบายหมดปัญหาเรื่องความร้อนใช้น้ำมันล้วนๆครับภายในก็สวยสะอาดตามนี้เลยนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับมาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้กันประจำทุกวันเลยนะครับได้ไม่พลาดตัวเลือกใหม่ๆครับ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาพวงมาลัย power กระจกไฟฟ้าครับใช้ได้ครบทุกบานเลยกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าด้วยประตูเซ็นทรัลล็อกใช้ได้ครบๆครับระบบไฟฟ้าก็ใช้ได้งานครบทุกจุดเลย แอร์เย็นเพลงเพราะมีเครื่องเสียง ซี ดี นะครับ ยู เอส บี นะครับระบบเบรก เอ บี เอส ครับดิสเบรกทั้งสี่ล้อนะครับ การเดินทางสบายเดินทางไกลหายห่วงครับปลอดภัยมั่นใจได้นะครับอึดถึกทน ภาษีปีหน้าเลยครับมกราหกหกนะครับใช้กันอีกยาวๆหลายเดือนครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูตัวจริงทดลองขับกันได้ครับติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยทางเราเป็นเพียงสื่อกลางไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ สนใจไงก็ติดต่อกับเจ้าของได้ครับ สีสันก็เงางามรอบคันนะครับล้ออย่างสวย แม่แรงยางอะไหล่มีให้ครบๆนะครับพิกัดดูรถอยู่จังหวัดแพร่ครับท่านใดหารถโซนนี้อยู่ก็ไปดูตัวจริงทดลองขับกันได้ครับราคาเปิดมาที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ขายเงินสดครับคันนี้ขายเงินสดกันอย่างเดียวเลย นะครับรีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนนะครับถ้าท่านใดฟังรายละเอียดไม่ทันก็สามารถเปิดเข้าไปดูได้ที่ใต้คลิปนะครับคลิกที่ชื่อคลิปก็ได้ หรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ครับเบอร์โทรเจ้าของเช่นกันนะครับอยู่ใต้คลิปเช่นกันถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยครับ ตะเข็บซ้ายขวาซอกหลืบเดิมๆคันหน้าเดิมๆไม่มีรอยชนนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ